สวัสดีครับ วันนี้พวกเรากลุ่มหมาน้อย จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ พุดดิ้งเครือหมาน้อยในน้ำนมสดนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ เริ่มกันที่บทนำเลยนะครับ ชื่อผลิตภัณฑ์คือพุดดิ้งเครือหมาน้อยในน้ำนมสด ประเภทของผลิตภัณฑ์ เป็นอาหารจากภูมิปัญญาการใช้อุณหภูมิสูง ลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นการนำของที่มีในท้องถิ่น มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของหวานแปรรูปแบบใหม่ โดยนำใบหมาน้อยมาทำเป็นพุดดิ้ง โดยไม่ต้องพึ่งผงวุ้น แหล่งข้อมูลอ้างอิงมาจาก www.bedo.or.th นะครับ ต่อไปจะเป็นเหตุผลที่กลุ่มของพวกเรานำใบเครือหมาน้อยมาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เหตุผลที่เลือกเครือหมาน้อยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเรานะครับ เพราะเครือหมาน้อยเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมการกินของชุมชนในภูมิภาคอีสานเรา ใบหมาน้อยมีรสชาติขมเล็กน้อย และมีกลิ่นที่เฉพาะตัวทำให้เป็นที่นิยมในการใช้ปรุงอาหารพื้นบ้านนะครับ ซึ่งอาหารที่ทำมาจากเครือหมาน้อยส่วนใหญ่จะเป็นอาหารคาว คณะผู้จัดทำเลยคิดว่าอยากจะนำเสนออาหารที่ทำมาจากเครือหมาน้อย ในรูปแบบใหม่ที่รับประทานง่ายขึ้น คือเครือหมาน้อยในรูปแบบของหวาน ผลิตภัณฑ์พุดดิ้งเครือหมาน้อยในน้ำนมสดนะครับ นอกจากจะอร่อยแล้วยังมีประโยชน์แคลอรี่ต่ำ อีกทั้งยังมีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ หลังจากได้ทราบเหตุผลที่พวกเราเลือกใบหมาน้อยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการทำพุดดิ้งจากเครือหมาน้อยในน้ำนมสดกันเลยครับ ส่วนประกอบนะครับ ใบหมาน้อย 15-20 ใบ น้ำตาลทรายขาว เกลือ นมสด 100 มิลลิลิตร และน้ำเปล่า 200 มิลลิลิตรนะครับ วิธีการทำนะครับ เริ่มจากการนำใบหมาน้อยมาขยำให้ได้น้ำสีเขียว ระหว่างขยำต้องค่อยๆเติมน้ำเข้าไปจนครบ 200 มิลลิลิตรนะครับ จากนั้นเติมเกลือเล็กน้อย ขยำต่อไปเรื่อยๆ พอน้ำใบหมาน้อยหนืดได้ที่ แล้วก็นำไปกรองโดยใช้ผ้าขาวบางนะครับ เอากากทิ้งไป เอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำหนืดๆนะครับ นำใบหมาน้อยที่ผ่านการกรองแล้วไปเคี่ยวด้วยไฟอ่อน โดยต้องคนอยู่ตลอดเวลา จากนั้นเติมน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครับ คนต่อไปเรื่อยๆ จนน้ำตาลละลาย ปิดไฟแล้วตักพักไว้ รอสักพักนะครับ น้ำใบหมาน้อยละลายเซ็ตตัวเป็นพุดดิ้ง จากนั้นแล้วค่อยนำมาตัดให้มีขนาดพอดีคำ แล้วเติมนมสดเย็นก่อนรับประทานเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะครับ
ภาพสุดท้ายของผลิตภัณฑ์นะคะ จะได้พุดดิ้งเครือหมาน้อยในน้ำนมสด 130 กรัมค่ะ ส่วนของฉลาก โลโก้ และบรรจุภัณฑ์ โลโก้ของผลิตภัณฑ์ชื่อว่า ขนมยายนะคะ บรรจุภัณฑ์จะใช้เป็นบรรจุภัณฑ์พลาสติกใส ทรงสี่เหลี่ยมลึก เพื่อที่จะได้มองเห็นตัวสินค้าชัดเจนค่ะ ส่วนนี้คือฉลากนะคะ ตัวฉลากจะมี 7 องค์ประกอบนะคะ 1. มีการแสดงชื่อสินค้า พุดดิ้งเครือหมาน้อยในน้ำนมสด 2. มีการบอกส่วนประกอบที่สำคัญโดยประมาณดังต่อไปนี้ค่ะ วุ้นเครือหมาน้อย 35.96% น้ำนมโค 16.02% น้ำตาล 5.98% ผลิตภัณฑ์จากเครือหมาน้อย 3.05% เกลือ 0.58% และแต่งกลิ่นสังเคราะห์ค่ะ 3. มีข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหาร และวิธีการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ 4. มีเลขสารบบอาหารเป็นตัวเลข 13 หลัก 5. มีการบอกน้ำหนักสุทธิของผลิตภัณฑ์คือ 130 กรัม 6. มีวันที่แสดงวันผลิตและวันหมดอายุ 7. มีการบอกสถานที่ผลิตและจัดจำหน่ายค่ะ การเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์อาหารพื้นบ้านด้วยนวัตกรรมนะคะ ในส่วนแรก นวัตกรรมในการจำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของเราจะเน้นที่การขายออนไลน์ เพราะขายสินค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง และยังสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่าการวางขายหน้าร้าน รวมถึงยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ ส่วนที่ 2 นะคะ นวัตกรรมของผลิตภัณฑ์นะคะ พวกเราทำผลิตภัณฑ์จากเครือหมาน้อย ให้ออกมาในรูปแบบของหวานที่เป็นพุดดิ้งในน้ำนมสด ซึ่งปกติเครือหมาน้อยจะนิยมนำมาทำของคาว ส่วนที่ 3 นวัตกรรมของบรรจุภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเรามีการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีลักษณะโดดเด่น ทันสมัย มีโลโก้ชื่อชัดเจน เพื่อให้ผู้บริโภคจดจำผลิตภัณฑ์ของเราได้ค่ะ ค่ะสำหรับพวกเรากลุ่มหมาน้อยก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ตั้งใจรับชมนะคะ